ไม่ได้แดกกูหรอก
สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง G'channel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับ กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า zuka ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองของช่องเราแล้วนะครับ อย่ารอช้าเลยไปกันดีกว่า พี่จะตบให้ยับเลยหนู ครับและสำหรับ zuka นะครับ ผมจะอัพ skill หนึ่งนำก่อนนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ฟาดนะครับ ซึ่งสามารถใช้ซ้ำได้สองครั้งนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าเพื่อล้วงฮีโร่นะครับ แล้วยกฮีโร่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยขึ้นนะครับทำให้เขาเสียจังหวะนะฮะ ซึ่งช่วงต้นเกมเนี่ยเราต้องไปกัน buff ให้ฟาร์มนะครับ เผื่อมี fight มีอะไรนะครับ เราจะได้ใช้ skill หนึ่งเนี่ยในในการช่วยเพื่อนได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ในการหนีก็ได้นะครับ โอ้ อีกฝั่งเป็นเวเลนนะครับ ว่าไงเวเลส นายตีนกอยู่งั้นเหรอ เราขอนกนายแล้วกันนะ ในส่วนของเวเลนนะครับเขามี passive ดูดเลือดนะครับ ซึ่งต้นเกมเนี่ยเราสู้เวเลนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ต้นเกมพยายามอย่าบวกมากนะครับ พยายามเล่นในป้อมเข้าไว้นะฮะ สำหรับ ultimate ของ zuka นะครับ จะเป็นการกระโดดทับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ คล้ายๆกับของเซลฟินนะครับ ซึ่งจะทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด stun นะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปของเราเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นด้วยนะครับสำหรับ offlane มือใหม่หรือ fighter มือใหม่นะครับ ผมแนะนำ zuka เลยครับ เป็นฮีโร่สาย burst damage ที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ สาย burst damage ก็คือฮีโร่ที่ skill ชุดเดียวตายนะครับ เหมาะกับการล้วงพวก carry หรือฮีโร่ขาตายนะครับ หรือว่าฮีโร่ที่มีเลือดน้อยๆนะครับ
Shoot. Did I turn off the stove?
เราเคลียร์เลนกลางเสร็จแล้วเราก็กลับมาเคลียร์ wave เลนล่างของเรานะครับ เฮ้ยคิวเรนนายมาทำอะไรแถวนี้ เพื่อนเราได้ Abyssal Dragon แล้วนะครับ เราก็มาเคลียร์เลนกลางให้เพื่อนนะครับ โอ้ กลางอยู่สองนะครับ ตอนนี้ ว่าไงคีร่า เฮ้ยเพื่อนเราขอโทษ เราไม่แยมแล้วเพื่อน เราขอโทษ
พี่ตบให้ยับเลยหนู
ไม่น่าเลย
Keep an eye on retreat happening.
แน่ เฮ้ย ก็มาดิครับ คีร่า ก็มาดิครับ แขนเมื่อกี้ต้องชำระ หายไปซะ เวเลสเมื่อกี้นายก็แสบมากนะนะ เฮ้ย เอาละครับของตามนะครับ เราต้องพยายามหาตังเออแล้วเรามาทำอะไรที่ป่าอันแน่คิวเลนเราเห็นนายแล้วนะนายอย่าไปล้วงเพื่อนของเราเหรอเพื่อน นายไม่มีทางได้แอมร็อก คริซี่รอเราด้วยอย่าทำเมดเรา ดับไปซะ อย่ามาแย้มอย่ามาแย้ม อย่ามายุ่งกับเมดเรานะ
I can't fight on an empty stomach.
ไฟเสร็จก็รีบเคลียร์ตังนะครับรีบดันป้อมนะครับจะได้ย้ายเลน เฮ้ยคิวเลน
お前はもう死んでいる。何？
ไม่นะเพื่อนไม่นะ เกือบไปนะครับจังหวะเมื่อกี้ การรอคูลดาวเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ นายแย่งนกเราทำไมคิวเลน เฮ้ยเวเลส ไม่นะไม่ ไอ้คีร่าอย่ามาอย่ามานะ พยายามอย่าเพิ่งบวกนะครับเพราะว่าตอนนี้ของเรายังไม่ค่อยมีนะครับ
Path to enlightenment.
นายทำอะไรกับเมจของเราเพื่อน เพื่อนเราขอโทษ
Well met, friend.
และจังหวะนี้นะครับเหมือนจะไม่มีใครอยู่มาเรามาเนียนป้อมกันดีกว่า ตีป้อมครับคนจริงตีเอ้ยเวเลส
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไหนมาทำไมนายก็อยู่กลางไปเซ
Food now, battle later.
เราขอโน้ตแล้วกันนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนออกมาก่อนออกมาก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย แล้วเหมือนลิง
I can't fight on an empty stomach.
โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เกิดไฟขึ้นนะครับ เดี๋ยวควีนเลนต้องเข้ามาทีหลังนะครับนี่ว่าแล้วไม่ทันขาดคำเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้ เรากระโดดใส่ไปเลยครับ หายไปซะ แต่เราไม่ได้โดนใส่ควินเลนมา
An enemy has been defeated.
เอาแล้วเพื่อนถอยก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนลิงใจเย็น
Shoot. Did I turn off the stove?
เฮ้ย ใจเย็นดิเพื่อน เฮ้ยวีล่าอย่า
ไม่ได้แดกกูหรอก
นายทำแล้วแสบนักนะ สวยมากคริซี่ อ่ะเมย์เราเล่นดีเหลือเกิน เติมเลือดดีกว่านะครับจังหวะนี้ คีล่าเปิด skill มารับรองหายแน่นอนเราอะ
Never stray from the path to enlightenment.
เคลียร์ wave ล่างกันดีกว่าครับ wave ล่างเยอะนะฮะ โอ้ยหวานหมูแน่นอนจังหวะนี้ และตอนนี้เราก็ได้โอมิงอาร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเรา เราแค่มาเคลียร์ creep แค่นั้นเองเพื่อน เมจเราโหดมากเลยครับเปิดก่อนเลยนะฮะ เฮ้ยเน็ตเป็นอะไรนะ โอ้โหปิง
Food now, battle later.
และจังหวะนี้นะครับ เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว เรามาไม่ทันแล้วโหทีมเราโหดมากเลยครับเคลียร์หมดเลยเราวิ่งตามไม่ทันเลยนะครับ
Did I turn off the stove?
เน็ตปิงด้วยครับจังหวะเมื่อกี้ มาเรามาเนียนป้อมกันดีกว่านะครับ โหลิงเราโหดมากเลยนะฮะ ลิงเราเล่นดีครับลิงเราเล่นดี คุณเลนนายอีกแล้วงั้นเหรอ ลิงเพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อนลิง เพื่อ
Attack the enemy tower.
คีร่านายอยู่คนเดียวงั้นเหรอ หายไปซะ ออกมาเพื่อนแป๊บนึงใจเย็น
Your team has destroyed a tower.
ลิงเรามาแล้วนะครับจังหวะนี้ จัดเลยเพื่อนจัดเลย จัดมันเพื่อน เดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างก่อนนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างก่อน ชอบคลิปเยอะๆแบบนี้จังเลย โอ้ ทีมเราเล่นดีมากเลยครับดันเลนกลางไปป้อมสุดท้ายแล้วนะครับ
Path to enlightenment.
เรายังไม่ได้สักป้อมเลยเลนเรา เรามาเคลียร์เลนเรากันดีกว่าครับ
Onslaught.
หายไปซะเจ้าป้อมนี่ไงล่ะ อุ๊ยเจ้าป้อม
An ally has been
เฮ้ยเพื่อนถอยก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นดิ โห หายหมดเลย ไม่ไหวก็ถอยกันเพื่อนใจเย็น แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขอฟาร์มแป๊บนึง
I can't fight on an empty stomach.
ถ้าเราได้เฟนริวทูธเนี่ยรับรองว่าหวานเจี๊ยบละงานนี้
I need backup.
ใจเย็นนะเพื่อนใจเย็น ปล่อยกลางไปเพื่อนปล่อยกลางไป ใจเย็นคาเฟนี่เคลียร์คีไปเพื่อนเคลียร์คีไป อย่าทำลิงเรา
Did I turn
สวยมากลิงสวยมากจังหวะนี้เมาอพิซซ่าดราก้อนกันดูก่อนเพื่อน เดี๋ยวเราจะได้ไปจบบ้านกัน
On my way.
เวเรสนายอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเป็นนิวทูธมาแล้วเพื่อนดับไปซะ ไงล่ะ เราได้เฟนริวทูธแล้วเพื่อน และจังหวะนี้ลิงจัดไป
Nope.
ถอยมาเพื่อนแป๊บนึง เรารอ cooldown แป๊บนึง ทีมที่ดีนะครับอย่าลืมซ้อนกันนะครับ สวยมากลิงสวยมากเพื่อน เอากลางกันเถอะเพื่อนเอากลางกันเถอะ
Well met, friend.
คนจริงตีป้อมครับ กระโดดไม่ถึง มาเดียวๆอย่างนี้ก็ดับไปซะ
มันจังหอมฉุย
คิดจะล้วง carry ล้วง mage เรางั้นเหรอคุณเลนหายไปซะ เฮ้ยอย่าทำฟาร์มเรา ถอยมาเพื่อนใจเย็น
ไม่ได้แดกกูหรอก
เฮ้ยใจเย็นหลวงปู่เข็มช่วยลูกด้วย นี่ต้องเป็นบารมีของหลวงปู่เข็มแน่นอนเลย เรามาจบป้อมกันดีกว่าเพื่อน เพื่อนเราเคลียร์ได้สวยมากเพื่อนเดี๋ยวเราตีป้อมให้เพื่อนคนจริงตีป้อมครับคนจริงตีป้อมครับจังหวะนี้เออ มันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน และ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่ ลิงนั่นเองนะครับผมแปวก็สมควรที่เขาจะได้ เอ็ม วี พี แล้วล่ะครับ เพราะว่าเขาเล่นดีจริงๆแล้วฟาร์มเราเล่นดีฮะ จริงๆก็เล่นดีทั้งทีมเลยนะครับ เราอาจจะไฟน้อยไปนิดนึงนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน